ค่ะ ชื่อกุลธิดาสุภพรชัยนะคะ รับตำแหน่ง หน้าที่โควิด Manager ของโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพอิมแพคค่ะ
กฤติยาคงทรัพย์นะคะ รับตำแหน่งหน้าที่ Duty Manager ค่ะ Novotel Bangkok Impact ค่ะ
ก็อย่างแรกนะคะ เราต้องวางมาตรการในการที่นักกีฬามาถึง คือนักกีฬาเนี่ยมาจากหลากหลายประเทศมาก เพราะฉะนั้นเขาจะมีล็อตเวลาในการเข้าโรงแรมนะคะ เมื่อนักกีฬามาถึงเนี่ยจะต้องทำการ swab test ก่อนเลยอย่างแรกก่อนที่จะขึ้นห้องนะคะ ทีนี้ process ในการเช็คอินเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราต้องลดการสัมผัสให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็จะมีล็อกเวลาของการเข้าอย่างเช่นประเทศนี้มาถึงปุ๊บนักกีฬาเดินไป swab กลับมาทำการเช็คอินและขึ้นห้อง นะคะ ก็จะไม่ได้เหมือนการเช็คอินปกติค่ะ การที่จัดการแข่งขันอันนี้เป็น new normal นะคะ คือโรงแรมเราเนี่ยไม่เคยทำเป็นตัว quarantine มาก่อนเลยเท่ากับว่าต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่การศึกษาว่าสถานที่กักกันคืออะไร คือความจริงเริ่มมาก่อนหน้าเนี่ยประมาณ 2 เดือนเลยด้วยซ้ำที่เข้ามาทำตรงนี้นะคะ ก็ก้าวเข้ามาก็ศึกษาก่อนเลยว่าสถานกักกันคืออะไร วิธีการทำอะไรต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลย คือพอนักกีฬาเข้ามาอยู่อะค่ะ การปรับตัวของเขาเรื่องอาหารกันว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ การปรับตัวในการทานอาหารที่ต้องเป็นกล่องขึ้นไปเสิร์ฟอยู่หน้าห้องและต้องทานในห้องเท่านั้นเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เขาต้องปรับตัว ก็ ในกรณีที่นักกีฬาจะต้องออกมาหยิบอาหารนะคะ ทุกคนจะต้องสวมใส่แมสนะคะ ถ้าเราเจอจากกล้องวงจรปิดว่าใครไม่ใส่แมสเราจะโทรไปแจ้งเตือนทันที
ค่ะในเรื่องของห้องพักอะค่ะเราก็จะต้องมีการ มันจะต้องเข้มงวดมากในเรื่องของการทำความสะอาดในเรื่องของการส่งข้าวส่งน้ำให้ทางนักกีฬาอย่างถ้าเกิดว่า แขกผู้เข้าพักยังอยู่ในห้องพักนะคะแม่บ้านเนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้เลยดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาออกไปซ้อมออกไปที่สนามเราจะต้อง manage จัดการดีๆอะค่ะให้ในช่วงนั้นเนี่ยต้องทำห้องในเวลาที่จำกัดให้ทันก่อนที่นักกีฬาจะเข้ามาแล้วก็วันที่เช็คอินนะคะนักกีฬาเนี่ยเขาจะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทางรัฐบาล 2 แอปพลิเคชัน เป็นแอปพลิเคชันตามตัว Notify Me นะคะ จะ track location ของแขก แล้วก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Coast ซึ่งตัวนี้จะเป็นการวัดอุณหภูมิวันละ 2 ครั้ง การที่เราได้ต้อนรับนักกีฬาต่างชาติเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นของประเทศไทยของชาติเราเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้จริงๆแล้วมันยากลำบากมากที่จะทำให้เกิดขึ้นได้แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็อย่างที่คุณแก้มใสบอกนะคะคือนักกีฬาทุกคนน่ารักมากเรามาจากต่างวัฒนธรรมต่างประเทศกันแต่ว่าทุกคนเนี่ยคือเขาพร้อมใจที่จะทำให้งานนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่า มันดีจริงๆค่ะใช่ค่ะ
ก็อย่างแรกก็คิดว่า ก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ ภูมิใจในหน้าที่ของตัวเองด้วย แล้วก็รู้สึก ดีใจค่ะที่ได้รับเกียรติจากโรงแรมหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ให้มารับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้นะคะ ก็ สิ่งที่ตัวเองคิดตลอดก็คือทำยังไงให้ทุกคนที่อยู่ที่เนี้ยค่ะ ปลอดภัยมากที่สุดนะคะ เป็นเป้าหมายหลักเลยที่จะต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คิดว่ามันค่อนข้างยาก คือการที่จะผ่านงานนี้ไปได้เนี่ยมันอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะ ก็มีความภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ดีใจมากๆที่งานนี้มันได้เกิดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็คือทีมงานน้องๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถ ทำงานนี้ผ่านไปได้ด้วย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ
เป็น COVID Manager ของธนบุรี Healthcare Group ค่ะ ก็รับผิดชอบสนับสนุนทางด้านการแพทย์ แล้วก็การเฝ้าระวังเรื่องโควิด -19 สำหรับ bubble นี้นะคะ งานทางด้านสนับสนุนทางด้านการแพทย์ เรามีทีมแพทย์และพยาบาลที่ทำงานอยู่ในนี้ 16 ท่าน ก็ดูแลอาการเบื้องต้นอย่างเช่น ปวดหัวตัวร้อน หรือว่าปวดท้องเสีย ปวดท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าในรายที่เกินศักยภาพที่จะทำในนี้ได้ อย่างเช่น มีบาดแผลใหญ่ๆ เราก็จะนำส่งออกไปที่โรงพยาบาลในเครือของเราด้านนอก ก็ด้วยเราจัดเตรียมรถพยาบาลฉุกเฉินไว้ 24 ชั่วโมงดูแลในภายนี้อยู่แล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือการเฝ้าระวังเรื่อง การระบาดของโควิด -19 เราก็มี จัดการ swab NP swab ที่ตรวจ RT-PCR นะคะ ก็ตามแนวมาตรการก็คือเฉลี่ยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 7 ก็เลยอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่ 29 ก็จะสิ้นสุด แล้วสำหรับการเฝ้าระวังและอีกเรื่องหนึ่งก็คือทีมพยาบาลเรา จะคอยมอนิเตอร์เก็บ ข้อมูลว่าทุกคนที่อยู่ใน bubble นี้มีการวัดอุณหภูมิวันละ 2 ครั้งเช้าเย็น ถ้าพบว่าอุณหภูมิมากกว่า 37.3 เราก็จะนำตัวส่งออกไปตรวจ คัดกรองอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง เพื่อให้ชัดเจนว่า เอ๊ะ เขาเป็นโควิด -19 หรือเปล่าค่ะ ก็คือการทำงานกับคน หลากหลายนะคะ ในความต้องการหลากหลาย แนวทางการทำงานของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน บางคนก็ ต้องการความต้องการของตัวเองเป็นหลัก และเราก็พยายามที่จะต้องเสิร์ฟให้ได้ตามที่เขาต้องการ ก็เหนื่อยนิดนึง แต่ก็สนุกดีค่ะ
หมอนาวาอากาศเอกหญิงพันธิพาวิวัฒนขจรสุขนะคะ หมอตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองเวชศาสตร์ป้องกันกรมแพทย์ทหารอากาศ เรียกง่ายๆพี่หมอจุ๋มก็ได้ ที่เข้ามาในงานนี้ก็คือ กองทัพอากาศก็ได้รับคำสั่งจากท่านนายกรัฐมนตรี ว่าให้ในส่วนของกรมแพทย์ทหารอากาศเนี่ยมาช่วย การทำงานของกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขในงานนี้ค่ะ
<laughs>
สิ่งที่เราต้องทำจริงๆคือมาตรการในประเทศไทยตอนนี้จริงๆเข้มเนาะใช่ไหมฮะเรื่องของการแยกให้ตัวให้ห่างกันเนาะเรื่องของการใส่แมสตลอดเวลาเรื่องของการล้างมือบ่อยๆอันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูแต่ที่สิ่งต้องดูที่ชัดกว่านั้นก็คือกระบวนการอื่นๆอย่างที่น้องเห็นอาจจะได้ไปสัมภาษณ์ด้วยเรื่องของการทำความสะอาดเรื่องของการทานอาหารพูดคุยร่วมกันแต่ที่สำคัญในงานนี้จริงๆอ่ะเพราะว่างานนี้ เราเรียกว่าเหมือนมิติใหม่ทางการวงการกีฬาของประเทศไทยนะก็คือว่าเป็น OQ อ่ะ ของการกีฬาครั้งแรกเลยซึ่งมันหมายความว่าไงเช่นการซ้อมแบดธรรมดาซ้อมแบดเนี่ยโหมันมีการใกล้ชิดกันมากเนาะทั้งทีมทั้งอะไรด้วยที่ต้องมาซ้อมร่วมกันแล้วก็การฟิตเนสยืดเหยียดอะไรเงี้ยแต่ที่เหลือเนี่ยการแข่งขันข้ามประเทศอีกดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามอย่างมากเลยว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม นับว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกๆคนนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ตื่นเช้าขึ้นมาต้องคิดแล้ววันนี้เราจะไปเจออะไรบ้าง อันนี้ก็อย่างที่บอกเลยนะก็คือว่าเพราะเป็นงานแรกทางด้านการกีฬา ดังนั้นพี่คิดว่ามันท้าทายไม่ใช่สำหรับแค่ตัวพี่ด้วยเป็นเรื่องท้าทายสำหรับทีมงานทุกคนเพราะว่าการที่คนต่างประเทศมารวมกัน800รวมคนไทยด้วยนะที่เนี่ย800กว่าคนแล้วเราจะทำยังไงให้เขาไม่ติดเชื้อ แล้วทำให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยหรือแม้แต่น้องๆทีมงานที่ต้องมาอยู่กับเราใช่ไหมพวกนี้จะทำยังไงให้ทุกคนน่ะรู้ว่าตัวเองอ่ะมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้แล้วก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะอยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงวันสุดท้ายอันนี้พี่ถือว่าเป็นความท้าทายไม่ใช่แค่ของพี่นะ ของทุกคนเลย
ชื่อแพทย์หญิงวลัยรัตน์ชัยฟูนะคะ อยู่กรมควบคุมโรคนะคะ ก็ตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสูงเฉพาะด้านแพทย์นะคะ ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของสำนักผู้ทรงคุณวุฒิของกรมควบคุมโรคนะคะค่ะ ก็ในส่วนของงาน badminton นานาชาติในครั้งนี้นะคะ ก็มีหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมในส่วนของการกำกับป้องกันและควบคุมโรคนะคะ ในส่วนของการจัดการแข่งขัน badminton ค่ะ หลักๆก็น่าจะเป็นในเรื่องของ คือในงานนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายหน่วยงานเข้ามาทำร่วมกัน แล้วก็หลายเรื่องเนี่ย เราไม่รู้ธรรมชาติของการจัดการแข่งขัน เราไม่รู้ว่าในการจัดการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยรายละเอียดมันอาจจะรู้คร่าวๆแต่เราไม่รู้โดยรายละเอียดเช่น ต้องมี การจัดที่ยังไงแม้กระทั่งลายจัดจะนั่งตรงไหนยังไงช่างกล้องจะยืนตรงไหนได้ยังไงซึ่งอันนี้คือเราต้องทำเรื่องของการสมดุลระหว่างการป้องกันควบคุมโรคกับเรื่องของการจัดการแข่งขันให้มันออกมาให้ได้ตามที่ทางสหพันธ์หรือทางสมาคมที่เขากำหนดไว้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการเขาเรียกเป็นเรื่องของการ สมดุลระหว่างความคาดหวังของคนที่เข้ามาด้วย คือนักกีฬาเขาก็มาด้วยความคาดหวังใช่ไหมคะ ว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องได้แข่งขัน ฉะนั้นเมื่อไหร่มีเหตุอะไรที่ทำให้เขาต้องออกจากการแข่งขัน เช่นติดเชื้อเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่ไม่สามารถได้รับอนุญาตได้ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการ สร้างความเข้าใจการสร้างความสมดุล แล้วก็เป็นเรื่องของการเอาเรื่องการควบคุมโรคเอามาใช้ในการจัดการ ซึ่ง ทางทีมเองก็ไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง ก็ต้องมีคุยกับสหพันธ์ด้วย เพราะสหพันธ์เองเขาก็มีกฎของเขาอยู่ส่วนหนึ่งอยู่ละที่เขากำหนดไว้ แล้วก็หลายเรื่องเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลา แล้วก็ มีในส่วนที่อาจจะต้องมีการทำความเข้าใจกับทางทีมผู้เข้าแข่งขันด้วยเช่นเดียวกัน ว่าทำไมแบบนี้ได้ทำไมแบบนี้ไม่ได้ นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความยากในการ ก็คือหลักการต้องแน่นแล้วก็ต้องแม่นเพื่อที่จะอธิบายได้ทุกอย่าง ตอนแรกก็รู้สึก ก็หนักใจพอสมควรนะคะในช่วงแรกที่รับงานนี้เพราะไม่รู้ว่าแล้วมารับในช่วงหลังๆด้วย ฉะนั้นเนี่ยก็มีการเตรียมการมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วพอมารับก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรก็เตรียมใจมาอย่างเดียว แล้วก็มาจัดการหน้างานบางส่วน แล้วก็ พยายามเอาที่เขาเขียนโปรโตคอลกันไว้เนี่ยก็คือต้องเอามากลับมาใช้แล้วก็เอามาปรับ ก็ สุดท้ายก็พอทำไปเนี่ยมันก็เห็นผลนะคะ คือสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาในช่วงแรก เช่น บางเรื่องที่เราเคยหนักใจ คนไม่สวมแมสบ้าง ไม่ใช้เจลบ้าง เดินกันไม่ทิ้งไม่เว้นระยะห่าง แต่ช่วงหลังทุกคนก็เริ่มชิน เนาะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่ง ที่คือครั้งหนึ่งในชีวิตก็คงไม่มีใครที่จะสามารถหาโอกาสแบบนี้ได้ นะคะ แล้วก็ได้มาเห็นภาพรวมทั้งหมดเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ดีมาก นะคะ เพราะเราเห็นกระบวนการจัดการตั้งแต่ที่เขาเริ่มต้น เนาะแล้วก็ได้เรียนรู้ในส่วนของการจัดการของการแข่งขันทั้งหมด ซึ่งก็น่าจะไปปรับใช้กับ ในส่วนของงานการแข่งขันอื่นๆได้ค่ะ